อ่ะทีนี้เราเข้ามาใน My Drive ครับ เราก็จะเห็นว่า เอ้ย เรามีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เราไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องไปใช้ Google Drive บนเว็บใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเข้าถึงโฟลเดอร์ต่างๆของเราได้ง่ายดายนะครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้AjNockจะมาพูดนะครับในเรื่องของการ backup ด้วย Google Drive File Stream นะครับ ถ้าใครเป็นนิสิตหรือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะได้สิทธิ์อันหนึงนะครับ ก็คือตัว Drive ของ Google นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาให้เราใช้ฟรี หนึ่งพัน เทราไบต์นะครับ หนึ่งพัน เทราไบต์ก็คือเท่ากับ external hard disk หนึ่ง เทราไบต์เนี่ย หนึ่งพัน ลูกนะครับ ซึ่งเยอะมากๆเนาะ แต่ว่าพอใช้ไปใช้ไปเนี่ยตอนนี้มันขึ้นว่า unlimit แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ หนึ่งพัน เทราไบต์แล้ว เกินพอที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะใช้แค่โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวแล้วก็พอเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ external hard disk หรืออะไรเพิ่มเติม เนี่ยอย่าง external ที่เคยมีอยู่ก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ backup ไว้เล่นๆอย่างนั้นแหละนะเพราะจริงๆการ backup ไว้บนคลาวด์เนี่ยมันปลอดภัยมากกว่าการที่เราจะ backup ใส่ตัว external hard disk นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเสียบคราวนี้อ่ะเจอไฟล์ เสียบคราวหน้าไม่เจอแล้วอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ปลอดภัยเอาเสียเลยเนาะ ในขณะที่ถ้าเรา backup ไว้บนคลาวด์เนี่ยเขาก็จะ backup ข้อมูลเราไว้ในเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ ตัวนะครับ สลับกันไปสลับกันมานะครับ backup เป็น routine ไปเรื่อย ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟล์เราก็จะปลอดภัยมากกว่าเนาะ ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินนะครับ เรื่องของ Google Drive นะครับ แล้วก็อาจจะเคยใช้ตัว Google Drive ซึ่งตอนหลังเนี่ยมันก็มาเป็นชื่อ Backup and Sync นะฮะ แต่ทีนี้จุดบอดของ Backup and Sync ที่อาจารย์ไม่แนะนำให้ใช้คืออะไร จุดบอดของเขาก็คือว่าปริมาณพื้นที่บนฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ย เรามีฮาร์ดดิสก์อย่างมากก็หนึ่งเทราไบต์ใช่ไหมครับ ในขณะที่เรามีพื้นที่บนคลาวด์เนี่ย unlimit นะ ในที่สุดแล้วเราก็จะ sync ได้เฉพาะโฟลเดอร์บางโฟลเดอร์ถูกไหมครับ แล้วก็โฟลเดอร์ส่วนใหญ่ก็ sync ไม่ได้นะครับ แล้วเวลาจะใช้งานทีนึงก็ต้องไปใช้งานผ่านหน้าเว็บเอาอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว ที่จะมาตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ก็คือ Google Drive File Stream นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เรื่องเปรียบเทียบฟีเจอร์สำรองของ sync ข้อมูลนะครับ Backup and Sync นะฮะ แล้วก็ Drive File Stream นะครับ ข้อสังเกตนะครับก็คือตัวสำรองและ sync ข้อมูลเนี่ยมันจะดีกว่าในแง่ที่ว่า มันจะสามารถ sync อัปโหลดรูปภาพไปยัง Google Photo ได้อัตโนมัติ ซึ่งจริงๆก็อัปโหลดผ่านหน้าเว็บสะดวกกว่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะ sync Document หรือ Desktop ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขา แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยคู่กันกับ OneDrive นะครับ เราก็ใช้ OneDrive ในการ sync Document กับ Desktop ไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Google Drive File Stream เนี่ย มาเติมเต็มในส่วนที่ OneDrive มันให้ไม่ได้ มันจะใช้ประโยชน์ได้ดีกว่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Drive File Stream ก็คือว่ามันสามารถที่จะใช้ไฟล์ใน Drive ที่แชร์ได้นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ Drive กับเพื่อนร่วมงานกับทีมได้อย่างเงี้ยนะ ในขณะที่ Backup and Sync ไม่ได้นะครับ ข้อจำกัดของ Backup and Sync นะครับที่มันสำคัญมากก็คือว่าถ้าเราต้องการที่จะ sync ไฟล์ใด ๆ เราต้องเอามันมาอยู่ในเครื่องของเราเท่านั้นนะครับ มันถึงจะอยู่ในโฟลเดอร์ให้เราเห็น ซึ่งต่างกันกับเจ้าตัว Drive File Stream นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเอามันมาอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเครื่องเราเลยนะครับ มันจะโชว์ได้ทั้งหมดทุกโฟลเดอร์นะครับ ใช้งานได้ง่ายสะดวกนะฮะทีนี้มาดูการซื้อพื้นที่เก็บข้อมูลของ Google นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยของโรงเรียนเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้ Gmail ธรรมดาเนี่ยเราจะได้พื้นที่ฟรี สิบห้า กิกะไบต์นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะอัปเกรดพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ มาดูราคากันครับ ตอนนี้เนี่ยถ้า สามสิบ เทราไบต์ก็คือ หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ใช้ใช้ซะนะครับ เป็นสิ่งที่ควรจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ วิธีการนะครับในการที่จะดาวน์โหลด Google Drive File Stream นะครับ เราพิมพ์ว่า Drive File Stream ใน Google ครับ คลิกเข้าไปครับเมื่อคลิกเข้าไปก็มีรายละเอียดต่างๆให้อ่านมากมายนะครับ เราสามารถที่จะใช้ได้กับ Windows เจ็ด ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Mac ก็เป็น สิบจุดสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ตัวที่เป็นไฟล์ติดตั้งอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับ มันจะมี Windows กับ Mac นะครับ เราก็เลือกให้ตรงว่าเราใช้อะไรนะครับ ถ้า Windows ก็โหลดเลือกดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เรา sign in นะครับ ก็ sign in ด้วยอีเมลของสถาบันการศึกษานะครับ อาจารย์ให้ดูอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยโน้ตบุ๊กของอาจารย์มีแค่ สอง drive นะครับ มีข้อมูลแค่นี้เองนะฮะ แล้วนี่นะครับข้อมูลใน Google Drive เยอะมากๆเลยนะครับ ใช้พื้นที่ไปแล้วเนี่ยตอนนี้ หกจุดสี่ เทราไบต์นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะ sync ข้อมูลมาไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ในเครื่องเราทั้ง หกจุดสี่ เทราไบต์ถูกไหมครับ ในขณะที่ฮาร์ดดิสก์เรามีทั้งหมดแค่ ห้าร้อย กิกะไบต์เท่านั้นเองเนาะอาจารย์เปิด Drive File Stream นะครับ แล้วก็ Sign in เข้ามานะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันครับ อ่า มาดูตรงนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่านอกจากเรามี Drive C Drive E ที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ย มันยังมีเพิ่ม Drive G ขึ้นมาอีก Drive หนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับคือ Drive ของ Google Drive File Stream นะครับ ข้อมูลอะไรก็ตามที่อยู่ใน Google Drive ของเรานะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย เนี่ยเราจะเห็นมันอยู่ใน My Drive ก็คือข้อมูลของเรากับ Share Drive Share Drive ก็คือข้อมูลของทีมนะครับ ที่เราใช้ทำงานร่วมกันได้นะครับอ่ะทีนี้เราเข้ามาใน My Drive ครับ เราก็จะเห็นว่า เอ้ย เรามีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เราไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องไปใช้ Google Drive บนเว็บใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเข้าถึงโฟลเดอร์ต่างๆของเราได้ง่ายดายนะครับ สมมุติอาจารย์ต้องการจะ sync โฟลเดอร์อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็ใช้วิธีคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่เมนู Drive File Stream นะครับ แล้วก็เลือกให้มัน available offline นะฮะ เนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำงาน มันกำลังเนี่ยกำลังโหลดพวกไฟล์ต่างๆเข้ามานะครับ เอามาไว้ในเครื่องเรานะ มันก็จะอยู่ในฮาร์ดดิสก์เครื่องเรานะครับ ซึ่งพอเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะอยากปล่อยมันออกนะครับ เพื่อไม่ให้รกฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็มาที่ drive file stream แล้วก็ติ๊ก available offline ออกไปนะครับ มันก็จะเป็น online only อย่างเงี้ยนะ ก็จะสะดวกมากๆเลย แล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงไฟล์ได้ง่าย ไม่ต้องเข้าไปใน Google Drive แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดอะไรวุ่นวายนะครับ ส่วนวิธีการในการเอาไฟล์เข้าไปใส่นะครับ ทดลองดูนะครับ สมมุติอาจารย์ต้องการจะเอาไฟล์นี้อัปโหลดขึ้นไปนะครับ วิธีการง่ายมากนะครับ แค่คลิกขวานะครับ Copy ครับ ก็ทำเหมือนกับเรา Copy ไฟล์ระหว่าง Drive เท่านั้นเองนะครับ เราก็เข้ามานะครับใน Drive ของเรา สมมติว่าจะเอามาใส่ในโฟลเดอร์ Book เนี้ยนะ ก็คลิกขวาแล้วก็กด Paste ลงไปนะฮะมันก็จะอัปโหลดขึ้นไปให้โดยสะดวกมากนะครับทำได้ทีละหลายหลายไฟล์หลายๆโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ สะดวกกว่าการใช้ Google Drive บนเว็บมากมายเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ในคืนที่ฟ้ามืดมิดมากที่สุด เราก็จะเห็นแสงดาวชัดเจนมากที่สุดครับ สุดท้ายไม่อยากบอกช้าง ไม่อยากบอกแมว ไม่อยากบอกหมา เพราะถึงเวลาที่เราต้องบอกลากันไปอีกแล้วครับ สวัสดีครับ